สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ
ข้าคือกษัตริย์แห่งต้าสง
ซุปเปอร์ฮีโร่ ว้าว เมนูนี้เป็นเมนูที่เขาเรียกว่า เปลี่ยนจากเมนูแบบลวกๆมาเป็นนึ่งแทนกับเมนูแซ่บๆนะคะ นั่นก็คือเมนูหมูนึ่งมะนาวเสียบไม้นะคะ ตอนนี้คือเมนูนี้มันฮิตอยู่นานแล้วแหละฮิตอยู่สักพักแล้วแหละกับ หมูนึ่งมะนาวเสียบไม้อะแล้วก็มีคนไปทำขายเยอะมาก แล้วก็ขายดีด้วย เราก็เลยจะมาลองทำดูว่าหมูนึ่งมะนาวเสียบไม้อะรสชาติมันจะแซ่บจะอร่อยเหมือนที่เขาเรียกอะไรหมูลวกใช่ไหมลวกแบบอืมห้าวิสิบวิพอสุกๆนะคะ พอนุ่มๆอ่ะแล้วก็เอามาคลุกกับน้ำยำน้ำจิ้มนะคะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยจ้า วัตถุดิบนะคะของเราก็นี่เลยจ้า ส่วนผสมของเราก็จะมีอันนี้พี่เจี๊ยบเพิ่มเป็นซีอิ๊วขาวนะคะเบกกิ้งโซดาผงปรุงรสนะคะน้ำตาลทรายนมสดคาร์เนชั่นนะคะแล้วก็ในส่วนของตะไคร้และก็ใบมะกรูดเดี๋ยวเราจะไปเอาโรยในตอนนึ่งนะคะก็จะมีสะโพกหมูนะคะอันนี้พี่เจี๊ยบใช้ไปประมาณหนึ่งกิโลนะคะนี่เลยมีเท่านี้นะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือ basic basic ปกติเลยนะทุกคนนั่นก็คือน้ำกระเทียมดองค่ะน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าว ผงชูรสนะคะน้ำมะนาวกระเทียมพริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดานะคะแล้วก็ผักชีนะคะเราจะใส่ในน้ำจิ้มด้วยนะคะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเรามาหมักหมูกันเลยจ้ามาค่ะได้โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวให้น้องเบนซ์ปั่นน้ำจิ้มรอนะคะเราก็มาหมักหมูกันค่ะ
ทำน้ำจิ้มรสชาติเป็นอะไรนะ
รสชาติแซ่บๆอะค่ะแซ่บเหมือนคนทำมาจ้านี่
ชิชิชิ
อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไปจ้ะ หมู ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ ที่จะใช้ประมาณสองช้อนนะทุกคนให้มันมีกลิ่นหอมๆตามด้วยผงปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะนะทุกคนใส่ลงไปเลย ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อน ตามด้วยนี่เลยจ้าเบกกิ้งโซดาเพิ่มความนุ่มนะคะ ใครจะใส่น้ำมันด้วยก็ได้นะคะประมาณหนึ่งช้อนชานะเบกกิ้งโซดา น้ำมันพืชก็ได้นะคะ ขยำขยำขยำ
ไม่หอมเนี่ย
หอมไหมคะ
เราไม่มีปลั๊กเดี๋ยวเราปั่นเลย คนเตรียมปลั๊กไม่เตรียมอะไร
มันพอได้ซีอิ๊วขาวมันก็จะออกแบบหอมๆนิดนึงอุ๊ยอุ๊ย ร่วง
เฮ้ยใครทำคุณ
ใครทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรแมวแมว
แมว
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 แมวแมววิ่งผ่านเมื่อกี้
นี่ พอ
อ๋อเก็บไปล้าง
พอทุกส่วนเข้ากันนะทุกคนเราก็จะใส่นี่เลยจ้านมสดคาร์เนชั่นนะคะ
แมววิ่ง
ประมาณสักสองสองประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะ นี่เลยใส่ลงไปจ้า
ก็เป็นหมูหมักนม
ใช่แล้วจ้า มันจะได้ความนุ่มๆหอมๆด้วย
โอ้
เป็นไงคะ
หน้าตาน่าทานมาก
ใช่ไหม แต่รสชาติเรายังไม่แน่ใจเลยอะ ว่ามันจะไปทางไหน เพราะปกติอะที่ทำหมูมะนาวอะพี่เจี๊ยบก็จะลวกหมูใส่ผงปรุงรสในน้ำนิดนึงให้มันมีรสชาติแบบเค็มๆนิดหน่อย แล้วก็ลวกแล้วก็ไปยำ นี่แค่นี้เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะไปเสียบไม้กันจ้า มาค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบหมูกันนะจ๊ะ มาค่ะ
เสียบนี่เราก็เสียบแบบลูกชิ้นเอ้ยเสียบแบบหมูย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสียบแบบหมูย่างเดี๋ยวขอใส่ถุงมืออีก ใส่ถุงมืออีกข้างนึงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็วอร์มน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว รอนึ่งนะคะ นี่เราก็เอาหมูวางไว้บนเขียง แล้วก็ แทงเข้าไป
เสียบแบบหมูย่างเลย
ใช่แล้วจ้า
อันนี้ถ้าดีนี่ทำขายได้เลยเนี่ย
ใช่
หรือไม่ก็ทำเลี้ยงปีใหม่ได้สบายเลยอ่ะ
ใช่แล้วจ้า
<coughs> มีกิจกรรมทำด้วย
ต้องจ้า นี่ แล้วแต่เรานะจะใส่ชิ้นเดียวหรือสองชิ้นก็ได้ ประมาณนี้
โอเค อันนี้ก็ถือว่าหมักไปในตัวด้วยเสียบเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ เราก็เสียบไปเลย เน้นๆเนื้อเนื้อ โอเคครับ
<coughs> โอเค เสียบให้เสร็จเลยครับ
โอครับ โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้พี่เจี๊ยบขออนุญาตเสียบหมูที่เราหมักไว้หนึ่งกิโลให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า
ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
มาค่ะ นี่เราเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เหมือนที่เขาขายเลยนะคุณนี่เห็นปะอุ๊ย
อ่า เหมือนนี่เลย
ยังไม่ทันอันนี้เลย
เหมือนหมูย่าง
ลวกไปแล้ว ใช่ นี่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 เห็นไหม นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งกันจ้ะ นี่เร่งไฟนิดนึงนะคะ นี่น้ำเราก็เดือดแล้วนะทุกคน
โอ้วางระวังนะ
เดี๋ยวดูก่อนน้ำแห้งเปล่า
ร้อนจัด
อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปจ้า
นี่
เพื่อเพิ่มความหอม
โอ้โห โรยเพื่อให้ดับกลิ่น
ใช่จ้า นี่ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะใส่ลง
โหวางไปเลย รองพื้นรองพื้น
เลยใช่แล้วจ้า นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูของเรานะคะ วางลงไปค่ะ
อ่า เฮ้ยสวย
ใช่ไหม อุ้ยแต่พอมีพวกใบมะกรูดอะมันหอมเลยนะ
อ่าฮะ เราเอามานึ่งนี่มันน่าจะนุ่มกว่าเราเอาไปต้มใช่ไหม
ไปย่างเอ้ยไปลวกใช่จ้า
อ่า
นี่เดี๋ยวเราขอวางอาจจะวางไม่หมดนะเพราะว่าเรากลัวมันติดกับตัวซึ้งอะ
ไม่ติดหรอกค่ะวางให้หมดไปเลยใช่เพราะว่าเรามีนมสด
ไม่ติดใช่ไหม
อ่า
ว้าว
ข้างหลังน่าจะหิวแล้วแหละเพราะเขาโวยวายกันแล้ว
เหรอ
น่าวางซ้อนๆไม้ไปเลยวางกลับไม้อะ เรียงให้เต็มพื้นที่
อืม
อื้อหือ
ดีมากเลยอ่ะ
นอกจากเราจะใช้หมูแล้วเรายังใช้ไก่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนเป็นไก่เนื้อก็ได้นะเขาว่า
คิดว่า เหรอเป็นอกไก่อะไรก็ได้เนาะ
ได้
เป็นกุ้งก็ได้
ใช่แล้วกุ้งก็จะเป็นแบบเหมือนกุ้งนึ่ง
อืม อ่าอ่า
เป็นซีฟู้ด
เพราะการนึ่งกับการต้มมันต่างกัน
ถูกต้องจ้า นี่เราก็วางไปเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้คนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเขาวนกินอะไรไปเรื่อยแล้วเนี่ยเขาหิวไม่ไหวแล้วอะ
ไม่บนบนชิมชิมน้ำจิ้มจิ้มเปล่าๆแล้ว
อ๋อ ชิมน้ำจิ้ม
ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่าฮะ
นี่ระหว่างปิดฝาค่ะ
อ่ะ
รอจนกว่าหมูจะสุกนะคะแล้วก็ เสิร์ฟให้ทุกคนในบ้านชิมกันจ้า
อ้าวโหรอชิมเลยจ้า
น้ำลายไหลแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมทำไม
มาค่ะ เสร็จแล้วนี่นี่นี่ อันนี้ยักไว้ให้ทางออน
ถั่ว ถั่วนู้นเมมพังกำลังวุ่นวายกันอยู่ทางนี้ก็เสร็จพอดี
ใช่แล้วนี่นี่นี่
เดี๋ยวมากินอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นกัน
เดี๋ยวเรายกออกก่อน นี่จ้า
โอ้โห
คุณ
เฮ้ยสวยว่ะแลดูน่าจะนุ่มอ่ะ
เป็นไง ไม่รู้เหมือนกันนี่แล้วก็
อ่า
อุ้ย
เรียง
น่ากินจังเลย
อันนี้น่ากิน
น่ากินป่ะ
อันนี้ไม่ใช่หมูลวกอันนี้เป็นหมูนึ่งมันน่าจะนิ่มอ่ะ
หมูนึ่ง นี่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  ถ้าปกติเขาจะใส่แก้วใช่ป่ะใส่แก้วแล้ว
พาน้องไปด้วยก็ได้เบน
อ่ะฮะ
ก็ราดน้ำจิ้ม
อ๋ออันนี้เราก็ใส่จานแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่
น้องไปไหน
โถ
ใช่ถูกต้อง
อือหือ
อ๋อโบไปด้วยเหรอ
เดี๋ยว ลูกค้าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วลูกค้ารอ
เพิ่งเลิกงานมาเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเพิ่งเลิกงานมาเลย
แล้วขอ
เออได้ข่าวว่าเมมคุณแก้เสร็จยังเนี่ย
ทิ้งละ
มีงานไหม
มีมีมี
มีมีมีฮะโอเคโอเคเป็นกำลังใจฮะ
เดี๋ยวเราขอเราขอถ่ายหน้าปกแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยว
อ่าเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวว่าจะไปซื้อเมมสักหมื่นหนึ่งวันนี้
ให้น้องๆชิม
อ่าได้ซื้อเผื่อด้วยนะ
โอ้
ไม่ได้
ของผมก็จะเริ่มพังแล้ว
มัน
กินได้ยัง
ลงได้คนเดียวเมมอะ
อืม
member อะ
อ๋อ
ไม่ไปเหรอ
ไม่ใช่เมมจัดงาน
เกือบจะดีอยู่แล้วจ้ะเกือบจะดีอยู่แล้วมา
เออ อ่ะมาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่
ไปชิ้นเหรอ
ไปให้ทุกคนมา
ไปให้ทุกคนในบ้านชิมกันจ้า เสร็จแล้วเชิญค่ะเชิญชิมค่ะเชิญชิม นี่มีน้ำจิ้มนมสดด้วยนะ
ใช่
ลองชิม
นี่ครับท่านผู้ชมกระเทียมไปกรีบๆอย่างนี้
ใช
ไม่ไหวละ
่
ไม่ไหวละ ขอชิมก่อนละกัน
กระเทียมเป็นกลีบๆมาดิจอน
นี่กระเทียมไปกรีบๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
เป็นไง
เออเชิญชิม
ขอทานนะครับ
เป็นไง
อืมไม่ต้องจิ้มเพิ่มเลย
โอ้โห
นี่ครับ
หมูเป็นไง
หมู
นุ่มดีครับ
โอ
หมู
้
อืม
มันจะนุ่มกว่าหมูต้มอยู่แล้วอ่ะ
ดีกว่า
เออเพราะว่ามันเป็นหมูนึ่ง
เพราะ หมูต้มอ่ะมันจะออกกระด้างกระด้างนิดนึง
อ่า
น้ำจิ้มนี่ก็ถึงใจครับ
เผ็ด
อืม
ถึงใจชาว hardcore มากเลย
อ่า
ใช่ไหม เผ็ดมากอีหนู
เป็นไง
อืม
คุยกับกล้องบ้างสิ
อ่า
หิว
อ่ะ
อืมลองน้ำจิ้มมันนี้ดิ
นี่นี่คุณลองอันนี้คุณลองอันนี้
อืม
ลองแบบนมสด
น้ำสดเหรอ
ใช่
มา
มีสองแบบอะพี่
ลองชิม
มีมีสองแบบ
ราดเลยราดน้ำจิ้มช่ำ
อ่ะคุณ
ๆมันไม่เหมือนหมูมะนาวนะ หืม
มันเป็นบอกหมูนึ่งหมูนึ่ง
เป็นไง
เป็นไงหนู
อืม
สดชื่นเปิดเบียร์
เรามาลองน้ำจิ้มนมสดนะครับ
ลอง
โอ้ยโอ้โห
สีแดงสีแดง
เป็นไง
รถหนูอ่ะ
ไม่รู้กินไหม
รสอะไรวะ
สีแดงรถมันจะให้ขนมอ่ะ
น้ำจิ้มนมสดออกนัว
ใช่ไหมมันนัวนัว
ไปดูดิไป
ๆใช่
เนาะ
น้ำจิ้มอันไหนอร่อยสุด
ใช่นัวๆหอม
ระหว่างอันนั้นกับอันนี้อันไหนอร่อย
ๆผมชอบอันแรกมากกว่า
อ๋อชอบแบบซีฟู้ดซีฟู้ด
ผมชอบความ hardcore
อืม
มาด้วยได้ไหม
แป๊บนึง
อืม
อืม
ห้าเหอะ
เป็นไง
อืม
โหไม่มีใครพูดเลยนะ
อืม
อะไรครับ
ต้องติดมันนิดนึง
อ๋ออันนี้เขาชอบแบบมันอันนี้เป็นแบบเนื้อแดงล้วน
อืม อืมแล้วอย่างหวาน
เป็นเนื้อเนื้อส่วนเนื้อสะโพก
ก็ลองเป็นหมูสามชั้น
อืม
มันมันไม่ฉ่ำมันไม่
ใช่
อืม
ฉ่ำ
อ่ามันไม่แบบไม่มีแบบพอกัดเข้าไปแล้วแบบไม่มี
เขาเรียกฝืดไปหน่อยฝืดคอไปนิดนึง
อ๋อฝืดคอฝืดคอ
ไม่คุณไม่มีอะไรที่เป็นฟองล้างคอมั้ง
<laughs>
มันก็เลยดูฝืดๆ
แต่แบบนี้นะ ถ้าติดมันเยอะๆนะผมบอกเลยไม่เกินคนละห้าไม้
แบบนี้ เลี่ยน
อืม
เลี่ยนแน่นอน
ใช่ไหม
อืม
เลี่ยนใช่ไหมนี่นี่นี่
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ เฮ้ยคือดีอ่ะ
ไม้เดียวคืออิ่มแล้ว
เออหมูมันเป็นหมูเนื้อแดงไงเนื้อแน่น
อืมสองไม้สองไม้งานปึ๊กเลย
ใช่เพราะมันเป็นเนื้อแดงล้วน
อันนี้เหมือนแน่นมากเลยครับ
อืม งานปึ๊กเลย
เพราะว่าเขาขาย
แนะนำให้ให้มีพวกแบบไอ้หม่าล่าอะไรเงี้ยด้วย
อ่า
อ๋อ
เออเพิ่ม
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำจิ้ม
อืม รู้แต่แบบ
เออทำจิ้มทำผงหม่าล่าราดก็น่าจะดีนะพี่
น้ำจิ้มงา
ได้ดี หรือว่าถ้าใส่ไปในนี้หนูว่าน่าจะแจ๋วว่ะพี่เจี๊ยบ
ฮะ
ใส่อ่าข้างบนเป็นมะเขือเทศใส่สับปะรดอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นเป็นแบบ
ตัดตัดตัดเลี่ยนอะ
เป็นแบบนี้เลย
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
เป็นเหมือนบาร์บีคิวแต่เป็นแบบนึ่ง
อืม
อืม
อืม ดีนะคุณคิดไหม
ชิมครับ
มาฮะ
โอ้คนทำดีอ่ะ
หมูมะนาวเสียบไม้
เฮ้ยหมูมะนาวเสียบไม้ แต่มาลองชิมดินี่เขาว่ามันอร่อยเออมันอร่อยจริงมั้ย อร่อยไหม เอานี้น้ำจิ้มไม่นี่น้ำจิ้มนมสดไม่เอาดีกว่าน้ำจิ้มเถื่อนๆหน่อย โหดูดิ ราดเข้าไป ราดเข้าไป
อันนี้เหมาะกับเดิน
แม่โบ
อันนี้เป็นส่วนไหนนะพี่เจี๊ยบ
เดิน อันนี้สันเนื้อสะโพก
อืม
ถ้าอยากให้นุ่มอีกก็เป็นสันใน
สันในสันในสันนอก
ใช่
ถ้าเป็นสันในสันนอกอ่ะจะดีกว่านี้
อืมมันจะนุ่มกว่านี้
ใช่
เอออันนี้มัน
มันจะนุ่มกว่า
อันนี้มัน
มันแข็งอ่ะ
แข็งๆอันนี้มันเคี้ยวอ่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเวลาที่หนูทำพวกหมูมะนาวอ่ะหนูก็จะใช้สันใน
เฮ้ย
ใช่
รอบหน้าเปลี่ยนเป็นเนื้อ
เนื้อเนาะ
เนื้อนึ่งเหรอ
เนื้อนึ่ง
เปลี่ยนเป็นลูกชิ้นดีกว่าลูกชิ้นนึ่ง
ง่ายดีเสียบแล้วก็นึ่งทิ้งไว้
เออ
อืมมีผักด้วยเนี่ย
แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทิ้งไว้
อืม
มันก็คิดถึงลูกชิ้นนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
เนาะอารมณ์ลูกชิ้นนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
พอกินอย่างเงี้ยมีกะหล่ำอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เราก็นึกถึงลูกชิ้นปลานึ่ง
ใช่ใช่
โอเคงั้นไปเปลี่ยนเป็นลูกชิ้นปลานึ่งเนี่ย
มัน
อืม
เออ
มันก้ำกึ่งระหว่างลูกชิ้นปลานึ่งกับไข่หมึกอะ
ปีใหม่
อืม
อืม
ไม่บางคนเขาไม่กินปลาไงเขาก็ไม่กินเขาก็ไม่เลือกมาทำเป็นหมูแทน
เนี่ยที่จริงอ่ะเป็นไอ้สเปิร์มหมึกแมคโครเสียบไม้เอามานึ่งนะ
อืม อืม ได้ได้
ได้
ได้อยู่นะ
แล้วมันหลายอารมณ์
เหมือนเหมือนนึ่งทิ้งไว้อะแล้วทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเดินผ่านไปผ่านมาก็มาชิมมากินอะไรเงี้ย
อืม โหเดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะ
เนาะแบบว่าเป็นเป็นใส่ซึ้งเอาไว้
ใช่ ถูกต้อง
ใช่
ทำขาย
อืม
ก็เหมือนเวลาเราทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้ไงปีใหม่อ่ะเดินไปกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็หมุนกลับมาใหม่
ทำขาย อันอัน อันนี้นะถ้าเราทำขายนะตลาดนั้นนะเราก็จะมีทั้งหมูมีลูกชิ้นปลา
มีไข่หมึก
มีเออมีไข่หมึกมีกุ้งมีอะไรพวกนี้แล้วเราก็ขายใครอยากกินไหนก็เลือกเอาไม้ละกี่บาทก็ว่านไป
อ่ะฮะหลากหลายรูปแบบ
โอ้ยอย่างนี้แล้วเป็นไส้อ่อนนะ
โอ้ยไส้อ่อนนึ่ง
เฮ้ย
เออ
โอ้ยสรุปแล้วเยอะเลยนี่
อือหือ
อืม อยากกินอะไรก็คือรวมๆมามันคือ
อืม
อ่ะฮะ
เน้นความหลากหลายมันจะไม่เบื่อแบบ
ใช่คนจะได้เลือกอ่ะฮะ
อันนี้ไม้หนึ่งอันนี้ไม้หนึ่ง
อือหือ
อิ่มแล้วอือฮึ
อือหือนี่ทานอร่อย
ไป
ชอบกินผักอ่ะ
ไปกินคลิป
ไปกินผัก
อืม
<laughs> ผักอยู่ข้างล่าง
อืม
โอเคนะคะสำหรับเมนูหมูนึ่งมะนาวเสียบไม้นะไปลองทำกินดูนะคะถ้าจะให้นุ่มนะคะก็เลือกเป็นสันในนะคะมันจะได้ความนุ่มมากกว่านะคะเพราะว่าในตัวนี้มันเป็นเนื้อสะโพกที่มันนึ่งแล้วมันจะแข็งๆนิดนึงสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจพี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูมานำเสนอเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เผ็ดเผ็ดแต่ละคนดูดิป้า
เจอกันใหม่อี
ซื้อซื้อแล้วไม่เป็นไรพอหยุดกิน
พีหน้าค่ะ สำหรับสายแซ่บ